ก็ต้องสวัสดีทุกคนท่านด้วยนะฮะวันนี้กลับมาเจอผมอีกครั้งกับเกม Roblox นั่นเองกับ map อะไรสักอย่างไม่รู้หรอกแต่เป็นการขโมย <laughs> การขโมยเป็นสิ่งไม่ดีนะฮะเพราะงั้นอย่าไปหาทำตามก็ทำแค่ในเกมก็พอนะฮะ <laughs> โอเค เริ่มกันเลยดีกว่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรให้มันมากความว่าผมก็เล่นไม่เป็นอยู่แล้วอ่ะ เฮ้ยต้องห้ามพยายามรู้ใช่ไหมชึบนี่ขอเอาไปแล้วนะขอเอาไปแล้วนะ ชึบอ๋อมันเล่นอย่างนี้นี่เองแป๊บนะเกมมีเสียงไหมอะผมขอปรับ เกมมีเสียงเพลงเบาๆด้วยอะ ถ้าเกมมีเสียงเพลงคุณก็รู้ว่าผมจะทำอะไร มีเสียงเพลงก็ปิดเพลงเลยอันนี้คืออะไร อ๋อเป็นกระเป๋าเพิ่มขึ้นได้ ไม่ซื้อได้แล้วนี่โอเคอุปกรณ์เลยติดตั้ง ทางออก ไม่เดินช้าจังว่าเกม เดินโคตรช้า ชึบเก็บได้3ชิ้น เฮ้ยชีส ฉันขอชีสหน่อยโอเค thank you โรดิสโทส ไม่ได้จ่าย <laughs> เขาไม่ได้จ่าย ชึบ งั้นจะเรียกว่ามันฝรั่งไม่ใช่ มันคืออะไรไม่รู้อะแต่มันก็นั่นแหละ <laughs> ไปกันต่อ อีเงี้ยว ให้ตายแต่ตัวฉัน ชึบ ชึบขโมยองุ่น เฮ้ยเดี๋ยวขโมยนี่ดีกว่าเนี่ยชึบ ย้ำนะว่าการขโมยเป็นสิ่งไม่ดีอย่าหาทำตามนะจ้าเด็กๆที่เข้ามาดู ซึ่งผมว่าคงจะไม่มีใครทำอยู่แล้วล่ะผมว่า ชึบการเก็บเหรียญฟรีคลิกนั่นอ๋อโอเค <laughs> ว่าแล้วมันต้องเป็นแบบเฮ้ย แบบให้เติม Robux เฮ้ยซื้อนี้ได้ซื้อเลยข้าม ครับมีหมวกด้วยมีกระเป๋า มีหมวกมีอะไรต่ออะไรโอเค ไปเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ซื้อมาแต่ไม่ใส่ เฮ้ยนี่มา เก็บไว้ถึง8ชิ้นเลยนะ ก็คือแบบเพิ่มความเสี่ยงอะ ชึบ ปื๊บชึบ ปื๊บชึบ <laughs> คือยามมีไว้ทำไมอะ เป็น NPC เฉยๆเฮ้อ มา ทำไมแมปมันชิลจังวะ โอเคไม่รู้แต่ที่รู้คือโคตรชิลเลยปะ ชื่อลุงครับผมมีของมาให้ thank you ครับผม ขอบคุณสำหรับตังค์นะครับ เฮ้ยนี่นายนะ แก ขโมยของได้ค่อนข้างดีเลยนี่ โหดขนาดนี้สนใจมาทำงานให้ฉันปะ ทำงานอะไรเหรอครับ ดูจากรอยสักของฉันนายก็น่าจะรู้นี่ ฮะ จากรอยสักงั้นเหรอครับ หมายความว่าอะไรเหรอ ฉันน่ะนะ จะให้นายนะ ไม่บอกเอ้า อะไรอ่ะ เฮ้ยอยู่ๆพี่แกก็ไม่บอกผมเฉยเลยอ่ะโอ้ <laughs> มัน low content ขนาดนั้นเลย <laughs> ถึงขั้นต้องไปพากย์เสียงตัวละครอ่ะ <laughs> เรียกว่ามันเป็นคอนเทนต์นะ คอนเทนต์แบบแปลกๆนิดนึง <laughs> ชึบ กล้วยเฮ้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 ยเอ้า บทจะเร็วก็เร็วขนาดนั้นเลยเฮ้อโอ้โหดีจุงดีจุงกระเบยดีจุงเบย โอ้ลอยเอาเปิดได้หนึ่งก็เปิดเลยข้าม Robux นั่นไงว่าแล้วว่า Robux แน่ๆโอเคครับ thank you สินค้า เฮ้ยความเร็วบวก2งั้นเหรอโอเค เดี๋ยว ผมอยากรู้ว่าหมวกมันช่วยอะไรอ่ะ เพิ่มเงินเหรอโอเค อาจจะคุ้มอาจจะคุ้มเอาใส่ไว้ก่อน <laughs> คุ้มไหมไม่รู้แต่ที่รู้คือเนี่ยเก็บแค่ใกล้ๆก็พอเนี่ยจริงๆ ไม่ต้องเอาอะไรมากหรอกเนาะ <laughs> หรือเป็นเพราะมีไอ้คนนี้วะมันเลยแบบ โจรเก๋าเนี่ย <laughs> เนี่ยชื่อขบวนแกเนี่ยเขียนว่าโจร นักโจรเก๋าใช่ปะใช่แหละ ชึบอีกอันนึง ชึบไปละอ๋อแสดงว่ากาดก็มีประโยชน์อยู่มันก็วิ่งเร็วอยู่ดิทำเล่นไป ติดอย่างเดียวคือมันก็ดูช้า <laughs> มันดูช้าในการดูเร็วอ่ะ ผมพูดอะไรวะ <laughs> ผมพูดอะไรไม่เข้าใจตัวเองพูด ช่างเถอะ ผมมึน โอ้ย Robux อ่ะโอ้โหอะไรอะไรอะไรก็ Robux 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 ไม่มีตังค์ ช่วงนี้ไม่มีตังค์กินข้าวอยู่ให้ตายเถอะ เพราะงั้นสนใจก็ donate มา ได้เวลาขายอีกเกมนี้ไปสิ้นสุดตรงไหนดีอ่ะ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ มี107 บาทเหรอ ผมว่าเกมนี้มัน <laughs> <laughs> ทำอะไร คือให้ผมทำอะไรต่ออ่ะแค่คือเกมเข้ามาคือมีแค่นี้เลยอ่ะ คุณผู้หญิงข้างๆก็คือแบบเกมมีแค่นี้เลยเหรอ ใช่ใช่ใช่เกมมีแค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอกออกเกมไปได้หรอกไปชิวๆ เอาแล้วอะไรจริงโอ้โห โอ้น้อยใจอย่างนี้ก็ต้องจบไปหรอกนะสำหรับเกม Roblox กับ map อะไรไม่รู้ <laughs> แบบไม่มาขโมยของในสินค้าแล้วก็เอามาขายกับลุงคนนั้นอ่ะ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามาดูต้องขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you นะที่นี้ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ถ้าชอบจริงก็แชร์ให้ด้วยแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ <laughs> โอ้ใช่ย้ำเตือนทั้งคลิปอย่าทำตามนะเด็กๆห้ามทำตามเด็ดขาดทำได้แค่ในเกมก็พออย่าทำในชีวิตจริงนะ ถ้าทำในชีวิตจริงคุณจะโดนจับ <laughs> โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้ามาไวไปไวอีกแล้ว <laughs> คลิปเป็น low content อีกแล้วอ่ะหน่อย <laughs> นี่คุณผู้หญิงมาจ้องผมเดียวไปแล้วไปแล้วเจอกันครับผม